บรรยากาศที่รอยยิ้มนะคะ <laughs> คุณนายนะคะ สวนผักใช่ไหม โอ้ยรอยยิ้มหวานๆ มีแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ แห่นาคนะคะ สาธุบุญเด้อค่ะ กับลุงป้านะคะ เครดิตช่องแม่ออฟนะจ๊ะ มีพ่อฟื้นนะคะ พ่อจิมมี่ เอสไทย แล้วก็ อีกคน เดี๋ยวนั้นลืมนะ นะ เห็นหน้าคุณลุง เห็นพี่วัด เห็นเนี่ย อีกคน น้องอีกคน เดี๋ยว ลูกว่าฟื้นนะ ลืมนะ เห็นไหม ไม่อยู่กันนาน โอ้ คิดถึงนะคะ สาธุบุญนะคะ เครดิตช่องแม่ออฟเด้อ มีแต่สิ่งดีๆ <laughs> นึกว่าพ่อเปาเราบวชวะนะ <laughs> มีแต่สิ่งดีๆ คุณลุงคุณป้านะคะ คุณนายช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักนะคะ ว้าว <laughs> เขาคิดดีทำดีก็ได้แต่สิ่งดีๆนะคะ พวกที่เดือดร้อนก็ปล่อยเขาเดือดร้อนไปนะคะ คนที่คอยจะเป็นนะคะ เหมือนกับยานบัคคาโลนะคะ มันถ้าจะไม่มีบุญวาสนานะคะ ชาติหน้าชาติไหนคงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์นะคะ คงจะอยู่แต่ในโคลนตมแล้วก็นรกนะคะ สาธุนะคะ อดไม่ได้เหลืออดนะจ๊ะ พวกที่บางคนไปขุดเก่าข่าวเก่าข่าวนี่เอา มันไม่เอาทั้งหมด มันเอาหน่อยเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็มาให้คนด่า คุณลุง ไอ้พวกนายช่างเนาะ ช่างหัวมัน ช่างเขาเถอะนะคะ เราคิดดีทำดีเราได้แต่สิ่งดีๆนะคะ งวดหน้าขอให้คุณนายสวนผักถูกรางวัลที่ 1 เด้อจ้า <laughs> คิดถึงน้องสาวปานเด้อ คิดถึงทุกคนเลยพี่น้องทุกคน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ สาธุนะคะ ขบวนแห่นาคนะคะ <laughs> ของปล่อยทานหันตัวเล็กเก็บ <laughs> สาธุนะจ๊ะ วัดบ้านเดื่อนะคะ นี่ไงพ่อเปา สาธุบุญพี่ชัยนะคะ ทุกคนยูทูบเบอร์พี่น้องเรา นี่ค่ะ แห่นาค ขบวนแห่นาค ตื้นตันใจนะคะเนาะ กับบุญกุศลในครั้งนี้ คิดดีทำดีได้ดีเสมอ สิ่งดีๆ ก็ตามเข้ามาตลอดนะ ดูยาวๆเลยเนาะ ทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะ ใครทำอะไรไม่ดีเวรกรรมมันก็ไปตามทันนั่นแหละค่ะ น่ากลัวนะ บ้านเมืองเราหาที่พึ่งไม่ได้ น่ากลัวมากเลยนะ ข่าวนะคะเนาะ ข่าวป้าบัวผันนะคะ โอ้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ขนาดนั้นมีอันเขาเรียกว่าหลักฐานจะๆเนาะ ยังโยนให้อย่างเงี้ย น่ากลัว ที่พึ่งของบ้านเมืองเรา ใครตกสภาพนั้นแล้วก็ลำบากเนาะ เหมือนคุณลุงคุณป้านี่แหละ ตำแหน่งที่ไม่ต้องการ คนอย่างลุงจะไปทำอะไรไปนี่ยิ่งคนที่เขารัก ไม่ต้องอะค่ะ ที่เขาขนาดสัตว์นะ เขายังไม่ทำแล้วอะไรกับคนนะคะ ขอให้ลุงป้าพ้นทุกอย่าง ยังมีที่เอามาหากินนะคะ ยังว่าให้ลุงให้คนด่าลุงนะ ด่านายช่างใหญ่ ขอให้เวรกรรมกลับไป สิ่งไหนที่มันไม่เป็นความจริง ทำไมคนถึงรักมากมาย เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมนั่นแหละ ขอบุญกุศลนะคะ ที่นายช่างกับคุณนายสวนผักทำค้ำจุนยิ่งยิ่งขึ้นไป ดีใจ ดีใจ เห็นอยากเห็นนะคะ นายช่างใหญ่กับคุณนายสวนผัก พี่น้องเรามีแต่ความสุข ไม่เป็นไรค่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ทำดีต่อไป เหมือนพ่อบอกแล้วค่ะ พ่อของเรานะคะ บอกว่าการจะทำให้ทุกคนเป็นคนดี มันเป็นไปไม่ได้ แต่อย่าให้คนไม่ดีมามีอำนาจนั่นแหละ เดี๋ยวเนาะ น่ากลัว น่ากลัวมากๆเลย เกิดเราอยู่ดีอยู่ได้ เขามาใส่ร้ายเราอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ย เราจะทำยังไง แต่เราเชื่อมั่นในความยุติธรรม ศาลสถิตยุติธรรมอยู่แล้ว คนดีคิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอ <laughs> น้องๆเก็บอันโปรยทาน เมื่อคืนสนุกสนาน มีมหรสพ ให้ภาพบรรยายนะจ๊ะ คุณย่าไม่เอาเสียงนะคะเนาะ ให้แต่ภาพบรรยาย เห็นแล้วชื่นใจนะคะ สาธุบุญนะคะ บวชขาวนะคะ บวชที่ใจนะคะเนาะ ไม่ค่ะ เหมือนว่า นายช่างใหญ่ไม่ได้บวชนะคะ ท่านช่างใหญ่บวชใจอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ ไม่ดื่มไม่อะไรสักอย่างนะคะทำแต่ตั้งใจทำแต่ความดีตั้งแต่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาตินายช่างใหญ่นะจ๊ะ คนไม่เห็นเทวดาเห็นนะคะ คนที่เห็นคุณค่าเยอะแยะมากมาย ว่านายช่างใหญ่เป็นยังไงนะคะ ได้รับเกียรตินะคะ มากมาย เพราะความดี คนที่ FC ที่รักนะและไม่แสดงออกก็เยอะแยะค่ะ พลังเงียบ <laughs> สายกากข้าวเด้อค่ะ <laughs> ข้าวสีข้าว มันเป็นกากนะคะ เสียงดังเข้าไปในคลิป อ๋อ